ได้ยินไหมนะ
มีธรรมะดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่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 
ได้ประมาณ11
และตอนนี้ผมกำลังคิดว่า จะใส่ไปในเนื้อเพลงพอใส่เนื้อเพลงแล้วก็จะ พอจะอัดเสียงแล้วก็ ใช้วิดีโออัดอีกทีหนึ่ง ที่จริงแล้ว
อ่า
ถ้าโทรศัพท์ทันสมัยนี่ มันคือ ตอนโหลดก็ พออัดเนื้อเพลงปุ๊บโหลดเป็นวิดีโอได้เลยแล้วก็เข้า YouTube ได้เลยมาก่อนนี่ใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้ทำยังไงไม่รู้ผมทำหายไป ต้องทำแบบนี้ต้องพอมีเนื้อเพลงปุ๊บพอเปิดเสียงก็อัดซ้ำอีกทีหนึ่งโดยอัดเป็นวิดีโอ
อ่า
พออัดเป็นวิดีโอปุ๊บก็มาแปะอย่างนั้นนะได้พี่
อ่า อ่าอ่าได้
แต่ตอนนี้กำลังคิดจะทำ
อัน
แล้วตอนนี้ผมไม่ค่อยเข้าห้องธรรมะแล้วมัวแต่มั่วกับเสียงนี่แหละ
ดี ดีดีดีมันเป็นผลงานที่อยู่นานถ้ามันอยู่บน YouTube อ่ะ
โอ้อยู่ 10 ปี
อยู่ไปถึง 100 ปีอ่ะ100 ปี
แต่เท่าที่ผมเห็น
ร้อย
มี YouTube เนี่ยเท่าที่เห็นไฟล์คลิปเสียงเก่าๆเขาเนี่ยตั้งแต่ผมรู้จัก YouTube มาเขาก็ยังอยู่เลย
ใช่ของผมอันเก่าเนี่ย10 กว่าปีแล้วก็ยังอยู่
ครับ
อันเก่านะอันเก่าที่ทำไว้10 ปี
แต่พี่เคยอัดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ก็นึกได้
ครับเหลือแต่พอมีไฟล์เสียงและจะเอาภาพมาขึ้นด้วย คือโปรแกรมมันมีแต่ว่าถ้าเราจะใช้โปรแกรมนะมันต้องซื้อมันต้องเสียรายเดือนเดือนตั้ง200-300
ใช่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 แต่ของผมเล่นของฟรีตลอดผมหลบเอาอะพี่
เออนั่นแหละ นั่นแหละผมหาของฟรีอยู่แต่
แล้วก็เพลงนี่ผมก็หลบเอา หลบเอาไม่ได้ขึ้นเป็นเฉพาะเข้า เก็บไว้ ในตัวไลน์ใน Messenger ในเฟซอย่างนั้นแหละพี่
ครับ ครับ
ครับพี่
เออดีดี
ก็ตอนนี้
คือตอนเนี้ยผมอยากได้ reaction คือการตอบสนองกลับมาว่า ไฟล์ธรรมะ AI เนี่ย ใครได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอยากจะให้เขาสะท้อน
ดีดีที่พี่ทำอะดีแล้ว ฟังแล้วก็ดีแต่ทีนี้ถ้าจะอัดเป็นวิดีโอต้องเอาเสียงนี้ไปบันทึกให้เป็นวิดีโอแล้วเข้า YouTube ได้เพราะ
อย่างที่
โปรแกรมนี้เข้า YouTube ไม่ได้
ตอนนี้ผมทำออกมาได้สามอันเอง ได้สามเรื่อง เอารูปพระพุทธรูปเอารูป อ่า ไอ้ พัดลมแล้วก็เอารูปอะไรเนี่ย ผมทำแล้วแล้วก็เอาขึ้น YouTube แล้วได้3เรื่อง ทีนี้จะเอาขึ้น YouTube ให้หมดทั้ง11เรื่อง ก็เลยเมื่อเช้าเอ๊ะทำไม ก็ตาวินัยเขาทำได้นี่ทำได้ดีด้วย นะทั้งรูปทั้งเสียง ก็เลยโทรถามอ้าวไปอยู่ในห้องทำซะละเลย ทีแรกจะว่าจะเข้าไปถามในห้องทำเลยเจ้านายกลับบ้านมาก็เลยไม่หมดโอกาส
อ๋อไม่เป็นไร นี่ก็เป็นแรงบันดาลไงซึ่งทำให้ผมโทรหาพี่อ่ะ สงสัยพี่
นะเลยได้ทำ
นึกผมอยากเพราะพี่อยากจะคุยกับผมมาก แล้วก็แรงบันดาลทำให้ผมโทรหาพี่เป็นได้เนี่ย
เออกระแสจิตแรงเนาะ
ใช่
กระแสจิตแรง
เพราะเพอ
ญาณของ ญาณของคุณวินัยก็แรง
<laughs>
รับได้รับ
ก็ดีครับพี่
ได้
ที่กระแสจิตถ้าตรงกันนี่ถ้าจูน ก็จะไปกันได้หลายเรื่อง
เออ
แม้กระทั่งการพูดการจาก็เข้าใจกัน
ไม่มีอะไรบังเอิญนะคุณวินัย
ครับพี่
ไม่มีอะไรบังเอิญเลยในโลกในจักรวาลเนี่ยนะ ที่เรามันได้โทรคุยกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมีเหตุปัจจัยเนาะ
ครับ
เคยเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมา
ครับพี่
ได้โทรคุยกัน
ครับ
60 ล้านเนี่ย ทำไมคนอื่นไม่โทรไม่คุยบ้างอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออเออแต่สังเกตดูพวก ธรรมะนี่อย่างห้องสันติเมธีธรรม มีตั้ง400คน แต่เวลาคุยกันจริงๆรู้สึกจะ10กว่าคนเป็นอย่างมาก
10 กว่าคน
เป็นอย่างมาก
มีมากที่สุดก็20 กว่า30เคยมี
มีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วพี่
แต่
เมื่อก่อนนี่เคยเห็นถึง20กว่าเหมือนกัน
ใช่เพราะรายการมัน ซ้ำซากไงมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซาก
ซ้ำซาก ตอนนี้
แล้วก็มี
ก็ทำ
การ
ที่เราทำ YouTube เนี่ย ธรรมะต่างๆก็จะได้เผยแพร่ออกไปเพราะพวกเราเข้าไปฟังนี่เราก็รู้อยู่แล้วขัดเกลายังไงก็อยู่แค่นี้เนี่ย เราก็จะยิงไปให้คนอื่นแล้วทีนี้ ผมก็ ที่เราคุยสัพเพเหระ ถูกมั่งไม่ถูกมั่งอะไรก็ให้คนฟังก็ไปวิเคราะห์เอา ใช่ไหมพี่
ก็เป็นเจตนา กุศลเจตนาเนาะเป็นกุศลเจตนา
ใช่ ก็คงโทษที่เคยทำบาปทำเวรอะไรไว้ก็คงจะได้ ลดหนักเป็นเบาบ้างอะไรก็นึกอย่างนั้นนะพี่ ใช่ไหม
มีข้อพิจารณาหน่อย
ครับ
เราต้องพิจารณาด้วยเพราะว่าเวลาเราเผยแพร่ออกไปเนี่ย ถ้ามันเป็นขอ ของดีนะมันก็ได้อานิสงส์เยอะนะ
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นของไม่ดีก็ได้บาปกลับคืนมาเยอะ
เออใช่ใช่ใช่แต่ที่ผมคุยกับพี่นี่อย่างที่ผมคุยกับพี่เนี่ยผมว่าของดีนะ
ต้องสังเกต ต้องกลั่นกรอง
ของดีแท้ๆเลยเนี่ย ที่เรากำลังคุยกันเนี่ย
ได้ต้องกลั่นกรอง ต้องกลั่นกรอง
อันนี้ดีดีอยู่แล้วไม่ต้องกรองเลยนะเนี่ยที่ผมคุยกับท่านวีระเนี่ยพี่
บาง บางทีบางคนบางท่านท่านแสดงธรรมไม่ถูกต้องไง แสดงธรรมที่ไม่ถูกต้อง เมื่อแสดงธรรมที่ไม่ถูกต้องเราเอาไปเผยแพร่เนี่ยมันเหมือนเขาเอาของเหม็นมาให้เราแล้วเราเอาของเหม็นไปแจกต่อใช่ไหมมันก็เหม็นไปตัว
เออ
ถ้าเขาเอาของดีมาให้ก็เป็น
เฮ้ยแต่ ผมว่า เขาก็วิเคราะห์เหมือนผมก็เคย ได้ธรรมะจากคนหลายแบบที่ได้ยินผมก็คัดเอาเฉพาะที่ใช้ได้และดีตรงจริตเราด้วยอะ
ต้องสำคัญตรงนี้นะระวัง ระวังเขาถึงได้แล้ว พวกที่เขาทำงานด้านนี้มานานๆเขาจะบอกว่าต้องระวังมากๆอย่างเช่นคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเนี่ย ถ้าเราเอาแปลมาผิดตีความมาผิดแล้วไปเผยแพร่เนี่ย บาปหนักเลยนะบาปหนัก
ครับเข้าใจ ทำให้หูหนวกตาบอดเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหม
ต้อง พิจารณา ใช่ใช่ ตาบอดบ้าใบ้เสียจริต มีไปหมดอะเพราะว่าเอาธรรมะดีๆที่พระเจ้าทรงสอนมาแปลมาผิดแปลมาผิดแล้วเอาไปเผยแพร่เนี่ยบาป
ที่ที่ผม ที่ผมยังบ้าบ้าบอๆบวมๆอยู่นี่ก็สงสัย มีธรรมะผิดๆบ้างมั้งเมื่อชาติที่แล้วอะ
มันเป็นไปได้เพราะว่าชาตินี้ยังทำเลยอะใช่ไหม
เออ
ถ้าชาตินี้เนี่ย ทำ เรื่องที่จะเผยแผ่สู่สาธารณชนเนี่ยต้องไตร่ตรองพิจารณาให้ดี
ครับพี่
ไม่ให้มีสิ่งที่เป็น บาปเป็นโทษเป็นของดำเป็นของเหม็นแทรกลงไป
ครับ ครับพี่
ในเรื่องที่เรานำไปเผยแพร่เนี่ย ถ้าเราระวังอย่างนี้บาปมันก็จะน้อยเนี่ยเราเคยทำไว้ตอนเนี้ย
ครับ
ชาตินี้ยังเผลอปล่อยออกไปหลายเรื่องเลยใช่ไหม เออ
แต่ตอน
ไม่รู้ตัวไม่ได้พิจารณา
อันสิ่งไหนสิ่งไหนที่เรารู้เราก็ระงับ
อ่า
สิ่งไหนที่เรา
อย่างนั้นนะ
รู้คืนมาซึ่งแม้เราจะเคยเผยแพร่ผิดไปเราก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราไปเจอคนใหม่พูดว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ยเคยพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ทำไมเปลี่ยนไปเราก็ต้องบอกว่าก็เมื่อก่อนนี้ผมรู้ มาอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้ดีขึ้นรู้จากท่านวีระเนี่ยว่างั้น <laughs> ก็เมื่อก่อนนี้ผมรู้ว่า เอ่อ จากคนอื่น หลายคนเป็นอย่างนั้น หรือบางคนนี่เขาก็รู้แต่ว่าเขาอธิบายไม่ชัดเจน เราไปตีความก็เลยผิดพลาดก็เป็นได้ เขาบอกเราไม่ชัดเจน
ต้อง
บางทีเขารู้ของเขาแจ่มแจ้ง แต่เราฟังมาแล้วมัน ไม่แจ่มไง พอไม่แจ่มเราก็ไปเผยแพร่ไม่ค่อยแจ่ม ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจแจ่ม
คือยังไงยังไง ยังไงยังไงอยากจะบอก ด้วยความภูมิใจปลื้มใจว่า ธรรมะ AI ทั้ง5 6 7เรื่อง10เรื่อง ที่จะแพะโพสต์ต่อไปเนี่ยนะที่
พี่พี่
แชร์ต่อไปเนี่ยเป็นของที่
AI ที่เป็นภาษาพูดนะ ที่เป็นภาษาพูดนะ
นั่นแหละที่ ใช่
เขียนตาม หนังตัวเลขนี่ยังที่บางทียังอ่านแต่ถ้าเพลงนี่ตัวเลขไม่อ่านนะพี่ ต้องพิมพ์เป็นหนังสือ
เออ เออ ครับต้องเป็นหนังสืออันนี้ AI นี่มันฉลาดมาก
ครับแล้ว AI บางตัวอย่างมักใช้รอสองตัวแล้วคอควายเนี่ยเขายังบางทีเขาอ่านไม่เป็นนะพี่
เป็น ฝ่าย
ต้อง
เอออันนี้มันต้องปรับปรุง
ต้อง ต้อง
เขาจะปรับปรุงเอง
ต้องต้องเขียน มอ มอม้าไม้หันอากาศกอไก่หรือไม่ก็คอควายไปเลย ก็จะทำให้ออกเสียง
คือ
ออกเสียงพ้องเสียงได้
มันมีสองมุมนะคุณวินัย ตอนเนี้ย พวก พวกไอ้พวกที่เขาผลิต AI พวกนี้ออกมาเนี่ยนะเขาก็พิจารณาอยู่เขาเห็นปมด้อยอันนี้อยู่ว่าเออ
ครับ
AI มันพูดผิดนะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราไปแก้ ตัวหนังสือแก้อักขระตามเขา เป็นว่าเราต้องแก้ให้เขา แต่ถ้าพวกผู้ผลิต AI เหล่านี้ได้รู้ว่าอ๋อจุดอ่อนมันตรงนี้นะ
เดี๋ยวเขาแก้เองใช่ไหม
คำนี้ AI มักจะพูดผิดเสมอ
เดี๋ยวเขาจะแก้เองใช่ไหม
เขาแก้โปรแกรม นี่สำคัญตรงนี้
ครับครับครับโอเคครับอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปแก้หนังสือแล้วก็ไปอย่างนั้นเขาเขา
สำคัญตรงนี้ครับ อย่าไปแก้ อย่าไปแก้
เขาพูดผิดเดี๋ยวเขาแก้เองใช่ไหม
ใช่ แก
โอเค I believe you
เราไป แก้หนังสือให้ผิดตามเขาเนี่ยมันไม่สำคัญ
Okay I will believe you
เราต้องให้เขาแก้จนมันถูกทำทั้งสองฝ่าย
<laughs> ครับครับ
เราเขียนถูกแล้วแต่เขาอ่านไม่ถูกเนี่ย
เออไอ้พวกพวกนี้อย่างผม
โปรแกรมเมอร์ก็จะแก้เอง
ผมยัง ผมยังทัก